RPM Network Present โอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Victory Cat นั่นเอง รายการที่จะทำให้คุณเรียนรู้สิ่งสองพวกเราครับ ก็วันนี้ครับผมอยู่กับผม Victory Cat ครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็เอาปลั๊กอินรุ่นใหญ่มาฝากนั่นเองนะผมแต่ว่าปลั๊กอินตัวนี้เพิ่งทำออกมาได้ไม่นานนั่นเอง แต่ว่าผมเรียกมันว่าเป็นปลั๊กอินรุ่นใหญ่เลยทีเดียวนะผมเพราะว่ารูปแบบมันนี่สวยงามมากๆจริงๆปลั๊กอินตัวนี้ครับผมมีชื่อว่า Cityworld นะผมหรือ Cityworld นี่แหละ แต่ผมเรียกมันว่า เมืองละกันนะผมปลั๊กอินเมืองนะผมคือปลั๊กอินตัวนี้ครับผมจะเป็นในรูปแบบของการที่เราเนี่ยทำการสร้างโลกใหม่ แต่โลกใหม่ที่เราได้ทำการสร้างเนี่ยมันจะเป็นเมืองครับผม ซึ่งแน่นอนครับผมปลั๊กอินตัวนี้ต้องมีความลับอยู่แน่นอนนะผมแต่ผมขอสอนแบบไม่ละเอียดละกัน คือแบบสอนให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดเราทำงี้นะอย่างนี้นะจะออกมาเป็นโลก เมืองอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมคือเหมือนว่าสอนเบื้องต้นอะไรไปก่อนนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ครับผมเราก็จะมาสอน 4 จุดด้วยกันครับผมจุดแรกเลยครับผมวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการลง จุดที่2ครับผมวิธีการใส่ permission จุดที่3ครับผมวิธีการ set up แล้วก็วิธีการใช้งาน จุดที่4ครับผมบอกข้อดีข้อเสียของเจ้าปลั๊กอินตัวนี้นั่นเองโอเคครับผมอย่างแรกเลยเราไปจุดที่ 1 กันก่อนครับผมจุดที่1เนี่ยให้เราเนี่ยไปทำการดาวน์โหลดปลั๊กอินตัวนี้ก่อน ซึ่งเราสามารถเข้าได้ทั้ง Internet Explorer Google Chrome Firefox นั่นเอง ซึ่งในที่นี้เราจะใช้เป็น Google Chrome นั่นเองครับผม หลังจากที่เราคลิกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมให้เราเนี่ยเข้าไปหน้า Google ครับผม และให้เราเนี่ยพิมพ์ไปว่า Bukkit อันนี้ Bukkit นะผมวันนี้เราจะมาสอนในส่วนของเว็บ Bukkit นะผมไม่อยู่ในส่วนของ Spigot นะผมแต่เท่าที่ผมไปสำรวจดูเนี่ยคือระหว่าง Spigot กับ Bukkit เนี่ยมันเหมือนกัน คือถ้าเกิดคุณ โพสใน Bukkit แล้วเนี่ยนะผมบางคนอาจจะไปโพสใน Spigot ด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งบางครั้งถ้าเกิดเราหาใน Bukkit เนี่ยอาจจะเจอใน Spigot ด้วย หรือว่าหาใน Spigot อาจจะไม่เจอใน Bukkit หรือหาใน Bukkit อาจจะไม่เจอ Spigot งงไหมโอเคกลับมาเรื่องของเราผมให้เราเนี่ยพิมพ์ว่า Bukkit เว้นวรรคเว้นวรรคเว้นวรรค City World เจอเลยนะผมว่าบินตัวนี้จะหาง่ายมากนะครับผมให้เราเนี่ยคลิกไปที่ โฆษณาเยอะจริง ให้เราเนี่ยคลิกไปที่ Cityworld ขีด Bukkit นั่นเอง ซึ่งในที่นี้ผมจะเป็นการเปิดแท็บใหม่นั่นเองนะผม หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยอาจต้องรอสักครู่หนึ่งเพราะว่าด้านหน้าเว็บของเว็บ Cityworld เนี่ยจะมีในรูปแบบของข้อความอะไรมากมาย จะทำให้เหมือนว่าเว็บมันโหลดช้านั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อความอะไรมากมายเลยนะครับผม อันนี้จะบอกเวอร์ชันด้วยนะครับผม นี่ก็สามารถ หาดูกันไปนะผมแล้วก็จะมีเวอร์ชันเก่ากว่านี้ เหมือนกับว่าข้อมูลของเวอร์ชันที่เก่ากว่านี้อะไรประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งในที่นี้เราก็จะ test ในส่วนของเวอร์ชัน 2.992 นั่นเอง คือว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองปลั๊กอินตัวนี้มีการดาวน์โหลดไปมากกว่า 100,000 ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับผม ซึ่งอย่างที่ผมบอกนั่นเองว่าเป็นปลั๊กอินรุ่นใหญ่เลยทีเดียวนะผม วันผลิตครับผม วันที่ 24 เดือน 2011 ไม่ใช่เดือน ปี 2011 นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็สามารถคลิกที่นี่เพื่อทำการดูภาพ เพิ่มเติมนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูซิ image ของเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง อะไรเนี่ย แคมป์เหรอ ว้าว เราโดนโฆษณาครับผม โอเค ไม่เป็นไร เราถือว่าเราออกมาเลยแล้วกัน โอเค ส่วนในส่วนของ Index เนี่ยนะผมน่าจะเป็นเหมือนข้อมูลนะผมวิธีการลง Option Comment Version Info วิธีการใช้งานอะไรไปอันนี้เราก็หาไปเลยแล้วกันนะผม โอเค ซึ่งหลังจากที่เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาประมาณกลางๆ และดูแถบด้านล่างขวามือจะมีไฟล์ให้เราเนี่ยทำการดาวน์โหลดไป แต่ถ้าเกิดไม่มีไฟล์ตรงกับเวอร์ชันของคุณเนี่ยให้คุณเลื่อนขึ้นไปข้างบนครับผม คลิกคำว่าไฟล์เพื่อดูไฟล์ทั้งหมดของเจ้าปลั๊กอินตัวนี้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับผมผมแนะนำเลยของสำหรับปลั๊กอินตัวนี้นะครับผม ให้คุณเนี่ยดาวน์โหลดตัวเวอร์ชันล่าสุดไปเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการอัปเดตมากมายจริงๆ แต่เกิดใช้เวอร์ชันเก่าเนี่ยจะมีการอัปเดตน้อยมากนะครับผม ซึ่งผมเลยแนะนำให้ใช้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนครับผมเมื่อมีการใช้เวอร์ชันล่าสุดเราก็จะมีการ test ในส่วนของเวอร์ชันต่ำๆ แต่เป็นไฟล์ในส่วนของเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับผมโอเค หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วครับผมให้คุณทำการดึงปลั๊กอินมาไว้ด้านหน้า Desktop เลยทีเดียวนะครับผม เว็บนี้ก็ถือว่าปิดทิ้งไป โอเคนะครับผม หลังจากที่เราดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมให้เราเนี่ยเปิดไปที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของคุณ ซึ่งของผมก็เป็นรีวิว 1.7.9 นะครับผม <laughs> รอบแรกจะเข้าโฟลเดอร์รีวิว 1.7 แต่ลืมไปว่าในส่วนของโฟลเดอร์นั้นเป็นเวอร์ชัน 1.7.2 นะครับผม โอเค หลังจากนั้นครับผมให้เราเนี่ยคลิกไปที่โฟลเดอร์ plugin นะครับผม ก็จะเจอปลั๊กอิน ที่คุณเนี่ยได้ทำการใส่ไว้นั่นเอง รู้สึกว่าจะมีปลั๊กอินค้างๆนะฮะ โอเค ปลั๊กอินตัวนี้นะผมต้องมี WorldEdit WorldGuard ด้วยนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้ดึงออกมา โอเค เราดึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนั้นครับผมให้เราเนี่ยทำการเอาไฟล์ปลั๊กอินที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาเนี่ยไปใส่ในโฟลเดอร์ plugin เลยทีเดียวนะครับผม หลังจากนั้นให้เราเนี่ยทำการรันเซิร์ฟเวอร์ไป1ครั้ง รันไป1ครั้งนะครับผม ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม มาดูแถบหน้าต่าง CMD กันดีกว่าครับผมว่าจะมีการ รันออกมาแล้วจะเป็นยังไงมั่งนะผมมาดูในส่วนของข้อความนะครับผมรอสักครู่หนึ่งตอนนี้กำลัง respawn อยู่นะครับผม spawn area โอเค อันนี้ก็สร้างไป help all แล้วนะครับผมมาดูกันสิ City World City World City World Load City World Version 2.992 โอเค ถือว่า confirm ไปนะครับผม ไหนดูซิอีกอันหนึ่ง City World City World ทำไม World Card เยอะจัง City World ผมว่าผมเลยแล้วเนี่ย <laughs> หาไม่เจอ โอเค ไม่เป็นไรละกันเนาะถือว่าเราได้ทำการลงและทำการรันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมหลังจากนั้นให้เราเนี่ยพิมพ์ stop ไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นครับผมให้เราเนี่ยเปิดหน้าโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของเราขึ้นมา เข้าไปที่โฟลเดอร์ plugin แล้วเข้าไปที่โฟลเดอร์ group manager นะครับผมแล้วเข้าไปที่โฟลเดอร์ world นะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ world แล้วครับผมบางคนอาจจะมีหลายโลกจะมี home zone spawn โซน1โซน2โซน3โซน4บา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 แล้วแต่เลยนะผมซึ่งคุณก็ต้องเลือกเอาครับผมว่าจะให้คุณเนี่ยหรือว่า staff หรือว่ายศอื่นๆเนี่ยสามารถใช้ในส่วนของคำสั่งนี้ได้หรือเปล่า คุณก็ต้องเข้าไปในโลกนั้นๆ เพราะบางคนอาจจะอยู่โลกโซน1มั่งจะใช้คำสั่งแต่ว่าไม่สามารถใช้ได้ เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ใส่ ในส่วนของ permission เนี่ยในโลกนั้นนั่นเองนะผมซึ่งของผมก็มีอยู่แค่โลกเดียวนั่นเองก็คือ world ให้เราเนี่ยทำการคลิกไปที่โลกที่คุณต้องการเลยนะผมหลังจากคลิกเข้ามาแล้วก็ผมจะมีไฟล์ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันจะมี group แล้วก็ user ให้เราเนี่ยเข้าไปที่โฟลเดอร์ group ครับผมเอ้ยขอโทษครับผมเข้าไปที่ไฟล์ group นะครับผมเนี่ยซึ่งของผมก็มีแค่ 2 อันนะผมอันนี้เป็นโฟลเดอร์เวอร์ชัน1.7.9 นั่นเองนะผมอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจอะไร โอเคครับผมหลังจากนั้นก็ผมเรากลับมาที่หน้าเว็บ ของ Cityworld ไปเลยทีเดียวนะผมให้เราเนี่ยคลิกไปที่ Command เพื่อไปดูคำสั่งแล้วก็ permission ของเจ้า plugin Cityworld นั่นเอง เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา โอเค รู้สึกว่า <laughs> plugin นี่จะมีในส่วนของ OP อย่างเดียวนะผมเพราะว่าเขาได้ทำการระบุมาแล้วว่าคนที่สามารถใช้งานได้เนี่ยจะเป็นใครนะผมซึ่งเป็น OP แน่นอน ปลั๊กอินตัวนี้มี จะเรียกว่าไงเดียก็คือมี permission เนี่ยทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะผม ไม่ใช่ 3 อ่ะ 2 ตัว เอ้ย หนึ่งอ๋อ ผมดูด้านหลังอย่างเดียวไม่เห็นด้านหน้าขอโทษทีครับ รู้สึกว่าปลั๊กอินตัวนี้จะมีทั้งหมด 4 คำสั่งด้วยกันนะผม ซึ่งเดี๋ยวเรา copy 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 ไม่ได้ครับผม อ่ะ copy ได้แล้ว ใส่ไปเลยครับผม admin อึ๊บ อ้าว ทำไมวางไม่ได้ ไม่เป็นไร รู้สึก copy ไม่ได้นะ เออ เป็นเพราะอะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเขียนสดเลยครับผม Cityworld Command ต่อมาครับผม ปึ๊บ Cityworld Clear ความจริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะผม แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะใส่เนี่ยก็ใส่ได้นะผม ซึ่งผมแนะนำให้ใส่ดีกว่านะครับผม Command info command ใช่ไหม โอเค Cityworld Info โอเคนะครับผม หลังจากที่คุณได้ทำการใส่ permission เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้คุณทำการกดออกไปเลย แล้วมันจะเด้งขึ้นมาว่าคุณต้องการเซฟไฟล์หรือไม่ให้คุณตอบ yes ไปอย่างไม่ต้องรีรอ หลังจากนั้นครับผมให้คุณย้อนมาที่หน้าโฟลเดอร์ plugin เอ้ยหน้าโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของเราแล้วผมแล้วก็ทำการกด run ไปเลยนะครับผม ระหว่างที่เรารอ run ครับผมให้เราเนี่ยเข้าเกมรอได้เลยนะครับผม ซึ่งของผมก็ต้องเข้าก่อนแน่นอนครับผมเพราะว่าในการเข้าเกมของผมแต่ละครั้งเนี่ยจะเข้าช้ามากๆนะครับผม โอเค play ไป อึ๊บค้าง โอเค play ไปอีกทีหนึ่งนะฮะ อึ๊บ รอสักครู่หนึ่งเอ้ย นี่มัน ตายตายตาย เวอร์ชัน1.7.2 1.7.9 save profile อ้าวไม่ได้ โอเคผมเดี๋ยวเราเข้าใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไร ปึ๊บ play โปรไฟล์เวอร์ชัน1.7.9 โอเค รอดาวน์โหลดครับผม ปึ๊บถือว่าเร็วนะฮะ โอเค ปึ๊บ มาละนะผมเดี๋ยวในที่นี้เดี๋ยวผมจะให้ตัวเกมเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือของเรา ส่วนทาง CMD เนี่ยให้ไว้ทางด้านซ้ายมือของเรานะผมสลับกันแล้ว2อันนะ เห็นไหม โอเคผมให้เราเนี่ยเข้าไปที่ Multiplayer ครับผม แล้วก็จะมี เซิร์ฟเวอร์ของเรานะผมสำหรับใครที่ไม่มีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยให้ทำการกด สร้าง add server ใหม่นั่นเองนะผมสำหรับคนที่มีเซิร์ฟเวอร์แล้วก็จอยเข้าเซิร์ฟเวอร์ไปเลย โอเค อู้ lag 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 เอ้ยเดี๋ยวก่อน lag lag รู้สึกจะมืดพอดีนะแหมเราเข้ามา ปึ๊บ โอเคครับผม หลังจากที่เราเข้ามาแล้วครับผมคำสั่งแรกเลยครับผมมันเลยเนี่ยพิมพ์ไว้ว่าทับ city world นะผมถ้าเกิดเราพิมพ์คำว่าทับ city world ไปแล้วเนี่ย world จะทำการถูกสร้างเองนะผมคือเมืองเนี่ยจะทำการถูกสร้างเองโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเอง เพราะว่าตอนที่ผมใช้เนี่ย ผมก็พิมพ์คำสั่งนี้แหละฮะ ผมนึกว่ามันจะดูแบบคำสั่งทั้งหมดของเจ้าปลั๊กอินตัวนี้แต่ที่ไหนได้คือมันทำการกดสร้าง world ให้เราแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำการใช้คำสั่งนี้ไปเลยนะครับผม ให้เราเนี่ยพิมพ์ไว้ว่าทับ city world แล้วกด enter ไปป๊าบ มันจะบอกให้เราเนี่ยทำการรอครับผม แล้วกลับมาดูในหน้าต่าง CMD ครับผม หน้าต่าง CMD กำลังทำการรัน หรือว่าทำการสร้าง world ใหม่ที่ชื่อว่า City World นั่นเอง ก็ต้องรอครบ 100%ปุ๊บ หลังจากที่เราครบ 100%ปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการเด้งมาอยู่ที่ City World นั่นเองนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมข้างๆเราเป็นอย่างนี้ เจอแล้วเจอแล้ว ทับเกมหนึ่ง Speed ไฟ10โอเค เอ๊ะ ทำไม จะเรียกว่าไงดี คือทำไม map มันไม่เหมือนตอนที่ผมสร้างรอบแรกอะฮะ อันนี้ต้องบอกจริงๆนะครับผม โอ้ย อุ้ย แหมแหลกจริงๆ โอเค map ก็ถือว่าใช้งานได้นะ เป็นในความคิดของผมเนี่ย คือถ้าเกิดใครที่แบบต้องการ map ยังไงอะแบบ map GTA อะไรประมาณนี้คือสามารถใช้ในส่วนของ Cityworld ได้เลยนะผม แต่ด้านในผมขอไม่บอกแล้วกันว่าด้านในเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะ ก็ลองเข้าไปดูกันเองนะผม โอ๊ย บินเร็วไม่ได้นะครับผม มันจะเป็นเมืองใหญ่ๆนะ อันนี้ต้องพูดจริงๆนะ ก็ใหญ่อยู่นะ แหลกเลยอะ <laughs> จะทำให้แบบ เซิร์ฟเวอร์ผมตอนนี้แหลกมากเลย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกล่องของขวัญ โอ๊ย แหลกเดี๋ยวก่อน โอ้โห กินทรัพยากร ไม่ใช่ย่อยครับผม ตอนนี้ผมอยู่แค่ คนเดียวเนี่ย นี่คือผมเดินคนเดียวนะ เอ๊ะสะพานนี้มันคุ้นๆนะ เหมือนที่อยู่ในรูป <laughs> เดี๋ยว แรก โอ้โห โอ้โห TPS ตกลงมาเหลือที่ 15 โอ้พระเจ้า ถือว่าเยอะมากนะครับผม ตอนนี้คือถ้าเกิดเป็นแบบตามธรรมดาเลยนะครับผม ถ้าเกิดเล่นแบบตามธรรมดาแบบ เราเล่นคนเดียวเนี่ยTPS เนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 19 นะครับผม หรือว่าจะเป็น 20 แต่ส่วนมากเนี่ยจะตกอยู่ที่ 20.000 หรือว่า 0001 อะไรประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้คือผมเล่นอยู่คนเดียวไงฮะ และตอนนี้ TPS ของผมเนี่ยตกมาอยู่ที่ 16 นะผม ซึ่งถือว่าน้อยมาก ตอนนี้กลับมาที่ 20 แล้ว 22 โอเค อันนี้ก็น่าจะทำการเหมือนว่ารีเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ย คือบินไวไม่ได้ใช่ไหมประเด็น โอเค โอเค หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จสับเรียบร้อย หรือเราเข้ามาดู map เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปครับผมคำสั่ง ทับ city world info นะครับผม เหมือนกับต้องการเช็คข้อมูล อ้าว city info หรือเปล่า ปึ๊บ city info นะครับผม มันก็จะบอกเห็นไหม มันก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผม อันนี้ก็ไปดูกันไปนะครับผม ต่อไปครับผม วิธีการออกจาก world นี้นะครับผม ก็คือให้เราเนี่ยพิมพ์ว่าทับ city world แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยคำว่า leave นะครับผม ปึ๊บ มันก็จะกลับมาสู่โลกปกติของเรานั่นเองเห็นไหม หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการสร้างโลกไปเมื่อกี้แล้วนะผม ในส่วนของโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย ก็จะมีโฟลเดอร์ Cityworld ขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่แบบอยากได้ map Cityworld อะไรประมาณนี้ก็สามารถทำการใช้คำสั่งนี้สร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ทำการเอาเจ้าข้อมูลที่อยู่ในโฟลเดอร์ ของ map Cityworld เนี่ยไปใส่ในโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของคุณก็ได้ หรือว่าใส่ใน world ของคุณก็ได้ หรือว่าจะไปเล่นกับเพื่อนก็แล้วแต่กันเลยนั่นเองนะครับผม ปลั๊กอินตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ไม่มีอะไรละนะผมออกมาเลย โอเค ต่อไปครับผมจุดที่ 4 เลยบอกข้อดีข้อเสียของเจ้าปลั๊กอินตัวนี้นะครับผมปลั๊กอินตัวนี้ถามว่า ดีไหมดีนะในความคิดของผมคือมัน สร้างได้เยอะนะความจริงมันไม่ได้สร้างแค่เมืองได้อย่างเดียวนะผมคือมันสามารถสร้างอย่างอื่นได้อีกนะผมสร้างNether ก็ได้นะเท่าที่ผมจำได้นะผมสร้าง Nether ก็ได้หรือว่า The End ก็ได้นะผมแต่ว่าผมไม่ได้ทำการสร้างเพราะว่าแค่ผมสร้างแค่ world เดียวเนี่ยมันก็ lag ซะขนาดนี้นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปลั๊กอินตัวนี้จะกินไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะเท่ากับ โอ้โห พวกมินิเกมอะ893ว้าว893นี่ถือว่าเยอะมากนะครับผม ถ้าเกิดเราตีเป็นของทาง Survival Game นะ อันนี้เราเข้าไปเช็คในส่วนของ Survival Game Survival Game อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเช็คในส่วนของ Survival Game ว่าทาง Survival Game เนี่ยจะกินไปที่เท่าไหร่นะครับผม เอยอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมระหว่าง Cityworld กับ Survival Game เนี่ยอันไหนจะกินเยอะกว่ากันนะครับผม เอาเป็นไฟล์ล่าสุดไปเลยนะครับผม ของทาง Survival Game มาดูกันครับผม 849 อันนี้ 893 แสดงว่า Cityworld นี่เท่าๆกับ Survival Game เลยทีเดียวนะครับผมคือเวลาที่เราเนี่ยได้ทำการสร้างเนี่ยนะครับผม แล้วปลั๊กอินตัวนี้หนักถึง 893 เลยทีเดียวนะผมหนักกว่า Survival Game อีกนะครับผม แต่ว่าปลั๊กอินตัวนี้คือดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถสร้าง map ได้ครับผม พอเราสร้าง map ปุ๊บเราก็ทำการเอาเจ้าข้อมูลของ map นั้นเนี่ยไปใส่ใน world ได้ใส่นู่นได้ใส่นี่ได้ คือมันสามารถทำได้หลายอย่างครับผมทำเป็น เมือง ร้างก็ได้ หรือจะทำเป็นแนว WarZ หรือจะทำเป็นในรูปแบบของGTA ก็ได้นะผมแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดทาง GTA เนี่ยผมว่ามันน่าจะดีกว่า เพราะว่าผมเห็น map แล้วมันเป็น map เมืองที่น่าเล่นมากจริงๆนะครับผมโอเค เราก็ได้ทำการบอกข้อดีข้อเสียไปแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์นะผมแล้วก็อย่าลืมแชร์และสุดท้ายเลยอย่าลืมกดติดตาม หรือว่ากด Subscribe นั่นเองเพื่อดูคลิปใหม่ๆของทาง Victory Cat นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ Victory Cat ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย